มือใหม่ควรเลือกซื้อภาคเสริมเกม The Sims สี่ อย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องโหลดตัวภาคหลักมาทดลองเล่นก่อนนะคะ ซึ่งภาคหลักนั้นอะโหลดฟรีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งลิสาก็มีคลิปสอนดาวน์โหลดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ในการทดลองเล่นนั้นนะคะ ให้เรารู้จักกับตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราชอบเล่นเกมไปในทิศทางไหน อย่างเช่น ชอบการเล่นใช้ชีวิตที่เหมือนกับชีวิตจริงของเรา หรือว่าชอบเล่นใช้ชีวิตแบบแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อย หรือจะเป็นสายที่ชอบสร้างบ้านอย่างเดียว หรือจะเป็นสายที่สร้างตัวละครอย่างเดียว ซึ่งเมื่อเรารู้จักตัวเองแล้วนะคะ เราจะรู้ได้เลยค่ะว่าเราจะซื้อภาคเสริมสักภาคเนี่ย เราอยากได้ภาคเสริมที่มีระบบการเล่นประมาณไหน ซึ่งถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ เราสามารถหาดูรีวิวต่างๆ นานาได้นะคะหรือว่าตอนที่ลิสาไลฟ์สดเนี่ย ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ว่าระบบนี้นี่นี่นี่มาจากภาคไหนคะ เริ่มด้วยสายการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ เพื่อให้สนุกเพลิดเพลินมากขึ้น ก็จะต้องมีการเรียนทำงานพักร้อน การส่งซิมเรียนนั้นนะในภาคหลักก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าอยากจะมี map หรือว่าอยากจะตามซิมไปเรียนด้วยแบบนี้นะคะจำเป็นจะต้องมีภาคเสริม High School Year ซะก่อน เป็นนักเรียนมัธยมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดจะไปเรียนมหาลัยก็ต้องมี Discover University ซึ่งอาจจะไม่ได้เข้าไปนั่งเรียนกับซิมด้วยนะคะ แต่ก็จะมี map สวยๆ แล้วก็ระบบการเล่นที่มาเพิ่ม ต่อมาด้านสายทำงานนะคะ การทำงานของซิมมีหลากหลายอาชีพมากให้ได้ทำกัน ซึ่งแต่ละงานก็จะมากับภาคเสริมหลายๆ ภาคเลย แต่การจะไปทำงานกับซิมได้นั้นจะมีอาชีพแพทย์ ตำรวจ นักวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องใช้ภาคเสริม Get to Work อาชีพหมอรักษาศาสตร์ที่จะต้องใช้ภาคเสริม Cats and Dog อาชีพออกแบบและตกแต่งภายในที่ต้องใช้ภาคเสริม Dream Home Decorator อาชีพนักล่าท้าผีที่ต้องมากับภาคเสริม Paranormal หรือถ้าชอบทำงานกับบ้านอยากทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น Cottage Living หรือ Horse Ranch ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะก็เช่นการพักร้อนค่ะ อันนี้ลิสาแนะนำให้เลือกตามความชอบเลยนะคะ ความสวยงามของแต่ละ map อยากให้ซิมเราไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งลิสานะคะจะแนะนำว่าเป็นริมทะเลอย่าง Island Living สไตล์ญี่ปุ่นอย่าง Snowy Escape สไตล์ Southeast Asia อย่าง For Rent และอย่าลืมนะคะนี่คือการแนะนำคร่าวๆเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะแต่ละภาคก็ยังมีระบบการเล่นมากมาย ยากที่จะอธิบายหมดจริงๆ คุณผู้ชม ก็ต้องไปดูรีวิวแยกของแต่ละแพ็คๆไปนะ ตามความสนใจของเราเลย ต่อมาเป็นสายชอบเล่นแบบเหนือธรรมชาติ ฉีกแหวกแนวไปเลยนะคะลิสาแนะนำเป็นภาคแม่มดภาค Realm of Magic เป็นแวมไพร์ก็ภาค Vampire เป็นมนุษย์หมาป่าภาค Werewolf เป็นนางเงือกภาค Island Living อยากเป็นมนุษย์ต่างดาวภาค Get to Work เป็นซอมบี้ติดเชื้อนะคะภาค Strangerville ต่อมาใครเป็นสายสร้างบ้านสร้างตัวสวยๆนะคะไม่เล่น gameplay เลย อันเนี้ยคุยกันง่าย เพียงแค่เข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละภาคได้เลยนะคะว่าเขาจะมีบอกว่าถ้าซื้อภาคเสริมนี้จะมีไอเทมอะไรที่ได้มากับภาคนี้บ้าง เพียงเท่านี้เราก็จะทำให้ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าแบบฉันอยากสร้างบ้านประมาณนี้ต้องการไอเทมจากภาคไหนบ้าง และคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม จริงๆมียิบย่อยอีกมากมายที่ย้ำไว้หลายรอบเลยนะ เพราะว่าภาคเสริมของเกม The Sims สี่ เนี่ยในปัจจุบันที่ทำคลิปอยู่เนี่ยนะคะปาเข้าไป เจ็ดสิบเก้า ภาคได้แล้ว รวมแพ็กคิสด้วยนะ ซึ่งถ้าอยากได้ตรงใจซื้อมาแล้วคุ้มค่าแน่ๆลิสาแนะนำให้ดูรีวิวแบบเจาะลึกเจาะลึกไปเลยของแต่ละภาคนะคะอาจจะเสียเวลาเราหน่อยแต่ว่าเราจะได้ความคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปนั่นเองค่ะ